สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมต้าวัดไผ่นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ พระเครื่องหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอนะครับ เป็นเหรียญครบรอบเหรียญรูปไข่นะครับ ครบรอบ แปดสิบ ปีนะครับ ของหลวงพ่อนะฮะ ออกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับผม นี่เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพไม่ได้ใช้กันมาเลยนะครับ ผิวไฟยังขึ้นเป็นลุงๆเลยนะฮะ นี่นะครับ สวยเดิมครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ เฟซบุ๊ก ต้าวัดไผ่นะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า ห้า สอง หนึ่ง เก้า หก นะครับ พระเครื่องที่เช่าบูชาจากผมไปนะครับ ทุกรายการรับประกันแท้สากลทุกรายการนะครับ นี่นะฮะสงวนราคาแค่หลักร้อยครับ รุ่นนี้ไม่แพงครับ ขอบพระคุณมากครับ